สวัสดีจ้า เอ้า ปิดอันโอเว่นก่อน มื้อนี้ไก่เฮ็ดต้มยำปลาทะเลเด้อจ้า ต้มยำปลาทะเล ใส่เห็ด เห็ดก็ไปเก็บเลยจ้ะ พุ้นน่ะ อันต้มเสร็จแล้ว ไก่ก็สิเอาต้นหอมผักชี ใบมะกรูดฉีกลงไปจ้ะ นั่น โอ้ย มาเฮ็ดอัน จ้ะ ต้มยำน้ำข้นนะจ๊ะ บัดนี้ไก่ก็สิเอาน้ำมะนาวหรือมะนาวสดบีบใส่ จะเพิ่มความเปรี้ยว ให้ต้มยำ จักสองเปียง ตาแซ่บแท้พี่น้อง มื้อนี้ไก่ก็สิมีต้มยำปลาทะเล มีแต่เนื้อปลาเด้อจ้ะ ไก่เอาแต่เนื้อมันใส่ ปลาทะเล ตัวบักใหญ่ แล้วก็สิมีปู แล้วก็ส้มตำเหมือนเดิมจ้า มาจ้ะ กินนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งต้มยำไก่ฮ้อนๆ